ครอบครัวสี่ชีวิตแร้นแค้น ลูกชายคนโตวัย หกสิบ ปี ป่วยพิการสมองนอนติดเตียง ผู้เป็นแม่วัย แปดสิบห้า ปี ซึ่งแก่ชรา มีโรคประจำตัวต้องคอยดูแล ลูกสาวคนเล็กตกงานเพราะโควิดระบาด ทำให้ครอบครัวต้องอยู่อย่างลำบาก เพราะหลานชายจบเพียงม สาม ทำงานรับจ้างไปวันๆ รายได้ไม่พอรายจ่าย แต่สิ่งที่ประคับประคองชีวิตคือความรัก ความเอื้ออาทร ไม่ว่าจะอยู่ในยามทุกข์หรือยามสุข ก็จะอยู่เคียงข้างและดูแลกันไม่ทิ้งกัน ณ บ้านเลขที่ สิบสาม หมู่ ห้า บ้านโคกพัฒนา ในเขตเทศบาลตำบลบัววัฒนา อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ บ้านสองชั้น เก่าทรุดโทรม ภายในบ้านไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าแม้แต่ชิ้นเดียว เนื่องจากถูกการไฟฟ้าตัดกระแสไฟฟ้าไปเมื่อหลายเดือนก่อน เหตุเพราะค้างจ่ายค่าไฟฟ้า และอาจจะต้องใช้เงินถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ในการขอไฟฟ้าให้กลับมาใช้ได้อีกครั้ง ซึ่งก็เกินกำลังของเจ้าของบ้าน จึงต้องทนอยู่โดยการอาศัยแสงเทียนไขช่วยส่องสว่างในยามค่ำคืน แม่เฒ่าภาสินีกล่าวว่า ก่อนหน้านี้ตนกับวัชระไปอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรี
เนตรนภิสไปทำงานที่กรุงเทพ
แต่ช่วงที่โควิดระบาดทำให้ลูกสาวตกงาน จึงพร้อมใจกันกลับมาอยู่ที่บ้านเกิด ทุกวันนี้ก็อาศัยหลานชายที่ทำงานรับจ้างทั่วไป เพราะจบการศึกษาแค่เพียงม สาม ใครจ้างให้ไปทำอะไรก็ทำ ขอเพียงให้ได้เงินมาจุนเจือครอบครัว บางวันก็มีงานบ้าง บางวันก็ไม่มี และยังดีที่ยังพอได้เบี้ยเลี้ยงของผู้พิการของวัชระเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท และเบี้ยเลี้ยงผู้สูงอายุของตนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท มาพอเป็นค่ากินไปวันๆได้บ้าง ซึ่งถ้าลูกสาวและหลานชายมีงานทำ ตนและลูกชายก็คงมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แม่เฒ่าภาสินีกล่าวน้ำตาซึม หลังจากที่ตนกลับมาอยู่บ้านเกิดได้สามเดือน วัชระก็ไม่ไปหาหมอตามที่นัดเลย เนื่องจากบ้านอยู่ไกลจากโรงพยาบาล และตนก็ไม่มีเงินค่ารถที่จะพาไป ทำให้วัชระอาการแย่ลงนอนติดเตียง และไม่นานมานี้กลางคืนได้จุดเทียนไว้ มือของวัชระไปปัดโดนทำให้ไฟเกือบจะไหม้บ้าน โชคดีที่ลูกสาวเข้ามาเห็น ดับไฟทันเสียก่อน ส่วนวัชระก็ถูกไฟลวกตามตัว จนเป็นแผลพุพองอยู่ตอนนี้ ตนที่เห็นสภาพลูกชายแล้ว ใจจะขาดสงสารเหลือเกิน ที่เขาต้องทนอยู่กับความเจ็บปวด และผู้เป็นแม่ก็ช่วยอะไรไม่ได้เลย
ขณะที่เนตรนภิษน้องสาวของวัชระ
ที่เล่าว่าหลายปีก่อนหน้านี้ ตนไปทำงานที่ต่างจังหวัด ก็จะพาแม่และพี่ชายไปอยู่ด้วย แต่เมื่อสองปีก่อนที่ผ่านมาเกิดโรคโควิดระบาด ตนตกงานหางานทำไม่ได้ ทำให้ชีวิตลำบากมาก ประกอบกับอายุที่มากแล้ว ไปสมัครงานดูแลคนป่วยผู้สูงอายุ ซึ่งตนคิดว่าสามารถทำได้ แต่ก็ติดปัญหาที่เป็นห่วงผู้เป็นแม่ที่อายุมาก และพี่ชายที่พิการ ความรู้สึกของคนที่เป็นลูก เป็นน้อง เมื่อเห็นแม่ที่แก่ชรามากแล้ว จะปล่อยให้ดูแลพี่ชาย ก็คงจะไม่ไหว ถ้าตนทิ้งไปทำงาน หากแม่และพี่ชายเจ็บป่วยกระทันหัน จะเกิดอะไรขึ้น ตนคงต้องเสียใจและรู้สึกผิดอย่างมากแน่ๆ ตนจึงจำเป็นต้องเลือกที่จะอยู่กับครอบครัวเสียก่อน
เนตรนภิษน้ำตาซึมกล่าวทิ้งท้ายว่า
ทุกวันนี้ตนพยายามที่จะทำทุกอย่างให้เต็มที่และดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ อาจจะมีบางเวลาที่รู้สึกท้อบ้าง แต่ก็จะไม่ถอย ในเมื่อยังมีลมหายใจจะต้องสู้ เพราะความสุขและความทุกข์เป็นของคู่กัน ความหวังของตนอยากจะมีงานทำจะได้เลี้ยงดูแลแม่กับพี่ชายให้สุขสบายในบั้นปลายชีวิต แต่ก็ต้องทนอยู่กับความเป็นจริงเท่าที่จะทำได้